อัมพชาดกมนต์เสกมะม่วง ในอดีตกาลมีพราหมณ์หนุ่มคนหนึ่งได้เล่าเรียนมนต์เสกมะม่วงให้ออกผลได้ในชั่วพริบตาโดยอาจารย์ซึ่งเป็นจันทานมีข้อแม้ว่ามนต์นี้หาค่ามิได้อาศัยมนต์นี้แล้วจะได้ลาภสักการะมากมายถ้ามีคนถามว่าเรียนมนต์นี้มาจากใครให้บอกตามความเป็นจริงว่าศึกษามาจากอาจารย์ผู้เป็นจันทานมิฉะนั้นแล้วมนต์ก็จะเสื่อมพราหมณ์หนุ่มใช้มนต์เสกมะม่วงในการเลี้ยงชีพวันหนึ่งคนรักษาพระราชอุทยานของพระเจ้ากรุงพาราณสีซื้อมะม่วงที่เกิดจากมนต์ไปถวายพระราชา พระองค์ทรงติดใจรสชาติของมะม่วงจึงให้ถามพราหมณ์หนุ่มว่าเรียนมนต์เสกมะม่วงมาจากใครด้วยความละอายที่จะบอกว่าอาจารย์ของตนเป็นจันทานพราหมณ์หนุ่มจึงกราบทูลเป็นเท็จว่าได้เล่าเรียนมนต์มาจากทิศาปาโมกแห่งกรุงตักศิลาทันทีที่พราหมณ์กล่าวเท็จมนต์ก็เสื่อมโดยไม่รู้ตัวเมื่อพระราชารับสั่งให้เสกมะม่วงให้เสวยแม้พราหมณ์จะร่ายมนต์อย่างไรก็ไม่ได้ผลอย่างเช่นเคยพราหมณ์หนุ่มจึงกราบทูลความจริงว่าตนได้เรียนมนต์มาจากอาจารย์จันทาน เมื่อพระราชาทรงทราบความจริงก็กริ้วพราหมณ์หนุ่มแล้วตรัสว่าบุคคลใดรู้แจ้งธรรมจากอาจารย์ใดไม่ว่าเป็นกษัตริย์พราหมณ์แพทย์ศูนย์คนจันทานอาจารย์นั้นแลเป็นคนที่ประเสริฐสุดของเขาเมื่อตรัสแล้วพระราชาก็รับสั่งให้เฆี่ยนพราหมณ์หนุ่มและขับไล่ออกจากพระนครพราหมณ์หนุ่มกลับไปยังที่อยู่ของอาจารย์จันทานกราบแทบเท้าอาจารย์แล้วสารภาพความผิดและขอเรียนมนต์ใหม่แต่อาจารย์จันทานกล่าวว่าเราประสาทมนต์แก่เจ้าโดยธรรมเจ้าก็รับเอาไปโดยธรรมถ้าเจ้าตั้งอยู่ในธรรมมนต์ก็จะไม่เสื่อมดูก่อนเจ้าสามปัญญามนต์นั้นเจ้าได้มาโดยลำบากเป็นของหายากที่จะหาได้ในมนุษย์ในโลกนี้ เราอุตส่าห์ถ่ายทอดให้เจ้าเพื่อเป็นเครื่องมือเลี้ยงชีพแต่เจ้ากลับทำลายด้วยการพูดเท็จหลอกลวงเจ้าคนชั่วเอ่ยมนต์ใดจะมีแก่เจ้าเราไม่มีวันถ่ายทอดมนต์ให้เจ้าอีกแล้ว เมื่อกล่าวจบอาจารย์จันทานก็ขับไล่พราหมณ์หนุ่มไปให้พ้นจากบ้านของตนพราหมณ์หนุ่มออกจากบ้านอาจารย์จันทานด้วยจิตใจแตกสลายคิดว่าตนจะมีชีวิตอยู่ทำไมตายเสียดีกว่าแล้วก็เดินทางเข้าป่าตายอย่างคนอนาถา ชาดกเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าความกตัญญูกตเวทีหรือความรู้จักและตอบแทนบุญคุณเป็นพื้นฐานสำคัญของบุคคล ใครมีคุณธรรมข้อนี้คุณธรรมข้ออื่นๆย่อมเจริญงอกงามขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์